สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยค่ะวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาหาเห็ดกันนะคะตอนนี้เราอยู่กันในป่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันเลยนะคะว่าเราเจออะไรกันเอ่ยนี่จ้าท่านผู้ชมค่ะจุดแรกเราเจอแล้วนี่เห็ดหูหนูค่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยค่ะว้าวนี่กำลังสวยเลยค่ะอันนี้เล็กๆนะจ๊ะตรงนี้ก็มีว้าวจุดแรกเราก็เจอแล้วนี่ยังเล็กๆอยู่ก็มีค่ะท่านผู้ชมดูค่ะตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่อืมเนี่ยจุดแรกนะคะจุดแรกแหกมันจ้านี่ตรงนี้ตรงนี้เอ่ยข้างล่างนั่นก็มีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดินไปข้างล่างแป๊บอ้ายกิ่งไม้นี่อืมนี่ตรงนี้ค่ะนี่เลยนี่ไปต่อกันค่ะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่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 ดอกเบิ่มเลยนี่ค่ะว้าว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 นี่เบิ่มเลยงามไม่เอ่ยตรงนี้กำลังดอกเล็กอยู่เลยอุ้ยเนี่ยไปต่อกันนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่อีกอ๋อนี่จ้ะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเอาถุงบังนี่ตรงนี้เลยจ้าตรงนี้ด้วยค่ะนี่นี่เห็นไหมเอ่ยอันนี้ยังเล็กมากเลยนะคะท่านผู้ชมไปต่อค่ะว้าวจุดแรกก็ได้เยอะเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเยอะเลยแต่น่าเสียดายมากเลยดอกเล็กๆนี่ค่ะโอ้ตุปุติปิบ้างเนี่ยท่านผู้ชมค่ะอ่อนซอนบอกคะแต่ดอกเล็กมากเดี๋ยวไปกันต่อค่ะ จะบอกว่า ป่านี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มาคนเดียวด้วยนะแต่จะบอกว่าคือขอนไม้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูนะ ขอนไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นเห็นไหมคะ เต็มระเนระนาดเลย เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่า จะมีเห็ดหรือเปล่านะ ไม่มีค่ะท่านผู้ชม เออมีแต่ขอนไม้ค่ะ ไปต่อเผื่อข้างหน้าจะมีนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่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 เราเจอแล้ว นี่ค่ะเห็นไหมเอ่ย โอ้ ตายนี่ค่ะ นี่งาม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  เก็บจ้ะ งามมากเลย โอ้ย นี่ อืมท่านผู้ชมค่ะ นี่ นี่ ปื๊ด นี่จ้ะ นี่ อุ้ย อืมเบิ่งค่ะท่านผู้ชม งามงามงาม งามหลาย โอ้ย จ้ะ อืม เสียดายเนาะมีนิดหน่อย ไม่เยอะนะคะตรงนี้ นี่จ้ะ ไปกันต่อเลยจ้า อุ้ย ดูให้เบิ่งภูเขาค่ะท่านผู้ชม นี่น่ากลัวไหมเอ่ย ก็ไม่นะ ถึงจะมาคนเดียวก็ไม่น่ากลัวนะคะท่านผู้ชม เห็นจ้ะท่านผู้ชมคะ เดินมาตั้งนาน นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้ค่ะ นี่ว้าวสวยๆเลยตรงนี้ก็มีค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ นี่ท่านผู้ชม ว้าวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปาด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  ปุ่นนะ อ้ายสวยงามค่ะเก็บ นี่ เก็บจ้าดูค่ะ ว้าว นี่นี่ ยังหนาค่ะท่านผู้ชมดู ดูค่ะ ว้าว หนามากเลยเดี๋ยว ใช้มีดดีกว่า ใช้มีดเลาะดีกว่านี่ ป๊าดเตอท่านผู้ชมดูค่ะ ดู ว้าว งามแท้เนาะท่านผู้ชมค่ะดูค่ะ เบื้องใบมัน ปื๊ดสวยค่ะ อันนี้ไม่เอามันเล็กอะ เริ่มนี้ต่อ ไปเก็บด้านนู้นกันต่อจ้าจ้าท่านผู้ชมจ้า ดอกนี่ ว้าวสวยสวยดอกนี้ดูค่ะ ยังหนาตราช้าง ว้าว ตรงนี้จ้า เก็บเลย งามสมงามแท้นอสมงามแท้นอเห็นบ่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยหลาย สวยงามหลายหลาย อุ้ย ตรงนี้ อย่างหนาเลยจ้ะ เห็นไหมคะไกลๆนั่นนี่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 ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้จ้า ตรงนี้จ้าให้ดูให้ดูให้ดู นี่ท่านผู้ชมค่ะ นี่ ว้าว เยอะเลยจ้า เก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บ ว้าว สมงามแท้เนาะ โอ้ละเนาะนางเอ๋ยเออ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 งามอีหลีจ้ะท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งค่ะแต่เสียดายเนาะมันอันเล็กมากเลยท่านผู้ชม ดูค่ะ นี่ แบบนี้ก็ถือว่าได้อยู่ นี่ค่ะว้าวงามบอกคะ งามบ่พุ่นน่ะ ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม เก็บเลยจ้า ตรงนั้นอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมเอ่ย นี่ไปเก็บกันจ้ะ เก็บกันจ้ะ เก็บกันจ้ะ นี่ อันนี้คืองามมากดูค่ะ อุ๊ย งาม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  นี่ ท่านผู้ชมคะ ดู ดูตรงนี้เด้อ นี่ อ่า นั่น เก็บค่ะ งามมาก เดี๋ยวจะให้ดูความหนานะท่านผู้ชม ดูค่ะ โอ้โหคืองามมากอันเนี้ย บอกเลย นี่ค่ะ ดูดอกนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะป๊าดออนซอนไหมเอ่ย พุดนะ เพีย ดูค่ะดอกนี้ งามงามงามจ้ะ เก็บนะจ๊ะ เก็บจ้ะ อืมอย่างนะ เสียดายเด้ไม่ได้มาอีกค่ะท่านผู้ชม นี่นี่ตรงนี้อีก ตรงนี้เลยนี่ค่ะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ตรงนี้ นี่ก็มี นี่ นี่ท่านผู้ชมค่ะ ดู แหนม แหนมค่ะ ปุ่นนะ อุ้ยคือหนาดีแท้ท่านผู้ชมค่ะ คักคัก ได้อย่างนี้ได้แบบนี้สิบขอนนะท่านผู้ชมกลับบ้านได้เลย <laughs> เนาะ อืม ดูค่ะอันนี้กำลังเล็กๆอยู่เลย น่าเสียดายจัง ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมเกือบผ่านไปแล้วนี่ นี่ โอ้ท่านผู้ชมค่ะเกือบผ่านเกือบผ่านนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย นี่ค่ะตรงนี้ด้วย เกือบผ่านไปแล้วไหมล่ะ เกือบกลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ ข้างล่างนี้ด้วยนี่ อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เลย นี่ งาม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  มาเด้อท่านผู้ชมค่ะ มาหาเก็บเห็ดนำกันค่ะ ค่ะ อุ้ยหมาใครร้องก็ไม่รู้ เห่าว่าสั่น เห่าคอยบ่ฮึ <laughs> นี่ค่ะ ว้าว นี่อีกค่ะ นี่ นี่ อุ้ยอันนี้เละแล้ว ตรงนี้ นี่ เนี่ยตรงนี้ ว้าว ดูค่ะ เนี่ย ตัว อืม ตรงนี้ตรงนี้ นี่ท่านผู้ชม โอ้ เนี่ย ท่านผู้ชมคะตรงนี้ นี่เราเจอเห็ด นี่ค่ะ อ๋อโชคดีมากเลยไม่เอ่ยท่านผู้ชม นี่เราเจอเห็ดนะจ๊ะ จึงไงเนาะเละแหละ อันนี้คือ แบบนี้เอาคือเก่า แล้วก็ตรงนี้จ้ะ นี่ โอ้ โอ้ ค่ะท่านผู้ชม นี่อีกนิดนึง ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะท่านผู้ชมมาดูผลงานกันค่ะ นี่มาดูผลงานกันค่ะท่านผู้ชม โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะหนึ่งถ้วยเลยค่ะ นี่ดูดอกนี้ค่ะ หนึ่งถ้วยจ้า